สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy More by Athlons นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาอวดหนังสือเดินทางนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ จะแค่เอามาให้ดูนะครับว่าแอดมินใช้หนังสือเดินทาง มาเล่มล่าสุดเป็นเล่มที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็ เล่มนี้ได้หมดอายุลงไปแล้วในวันนี้นะครับ วันที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ นั่นก็แสดงว่าสี่เล่มที่เห็นนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนเล่มใหม่ก็เดี๋ยวขอเวลาให้มันสถานการณ์คลี่คลายแล้วค่อยไปทำ อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ อย่างที่เพื่อนๆรับทราบนะฮะ ช่วงนี้ก็ได้มีข่าวหลายประเทศเตรียมที่จะเปิดประเทศกันแล้วนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะฮะ ซึ่งแอดมินก็ถือโอกาสนี้นะครับ เอาใจเพื่อนๆที่เป็นแฟนของประเทศที่คนไทยเดินทางไปมากที่สุดครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ประเทศนั้นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแอดมินก็เป็นแฟนคลับประเทศนี้เหมือนกันนะฮะ ไปมาแล้วสี่ครั้งด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเอาสองเล่มนี้ออกไปก่อน เพราะฉะนั้นจะเหลือสองเล่มนี้ที่มี ตาประทับของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แต่ จะบอกว่า สิ่งที่แอดมินจะมาสื่อในคลิปนี้ ซึ่งนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ อารยธรรม ประเพณีอะไรหลายๆอย่าง ดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยแล้วเนี่ย ยังจะเป็นประเทศที่ให้ฟรีวีซ่าสำหรับคนไทย ถึง สิบห้า วันนะครับ หมายความว่าถ้าคนไทยเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วไปพำนักไม่เกิน สิบห้า วันนะฮะ ก็ไม่ต้องขอวีซ่านะครับ ไปได้เลยนะครับ แต่คราวนี้คำว่าฟรีวีซ่า สิบห้า วัน นับกันยังไงนะฮะ นับกันยังไง สิบห้า วันจริงหรือเปล่านะฮะ คลิปนี้เลยมีคำตอบนะครับ ขอบอกไว้เลยว่าเป็นข้อมูลที่เป็นทางการที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเถียงกันเหมือนการเถียงนับวันในกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะฮะ มีการเถียงกันนับวันอยู่ในญี่ปุ่นยังไงนะฮะ เอาละครับ เริ่มต้นจากอันนี้ฮะ หนังสือเดินทางเล่มที่สามนะฮะ เดี๋ยวเปิดไป นี่ฮะ นี่ หน้าที่มีสแตมป์ญี่ปุ่นนะฮะ อาจจะดูแล้ว เอ้ย ทำไมมัน เหมือนกับสแตมป์คราวเดียว ลองดูดีๆนะฮะ ไอ้คนละปีกันนะเนี่ย ครั้งแรกก็คือไป วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ สิบห้า พย ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง วันที่ เก้า มกราคมปี สองพันสิบหก นะฮะ แต่ถามว่าทำไมมันมาติดกัน คือเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ตม.เขาเขาจะรู้อะนะครับ ครั้งแรกเขาจะติดริมซ้ายนะฮะ พอครั้งที่สอง เจ้าหน้าที่เขาดูพาสปอร์ตเรา แล้วเขาจะรู้ว่า เอ้ย เราเล่มนี้เราเคยเดินทางมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาจะหาหน้าที่มีอันเนี้ยอันแรกแล้วก็เขามาติดด้านขวาให้ใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูสวยงามมาก คราวนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เขาก็จะบอกข้อมูลเลยครับ พอไปถึงดี อ่า ประเทศญี่ปุ่นดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็น มันไม่ใช่สแตมป์อย่างเดียว มันเป็นเหมือนกับสติกเกอร์นะฮะ นะครับ ติดเข้าไปแน่นมากนะฮะ ดึงไม่หลุดแน่นอน ไม่หลุดแน่นอน ไม่ได้ใช้แม็กนะครับ เขาจะบอกข้อมูลเราณวันที่เราไปถึงประเทศเขา แล้วก็สแตมป์ที่ตม.เขานะ ขาเข้า date of permit ก็คือวันที่อนุญาตนะฮะ ในที่นี้ให้ดูกันครั้งแรกนะฮะ สิบห้า November สองพันสิบสี่ นะฮะ แล้วก็จะมี until นะฮะ อยู่ได้จนถึงวันที่ สามสิบ November สองพันสิบสี่ นะฮะ เขาแจ้งไว้ตั้งแต่เราเข้าไปถึงเลยนะฮะ อันนี้เหมือนกันนะครับ นะครับ date of permit ก็คือวันที่ เก้า มกราคม แล้วก็ until ยี่สิบสี่ มกราคมนะฮะ สิบ fifteen days นะฮะ ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษ fifteen day คราวนี้ถามว่าแอดมินก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกฮะ ครั้งหนึ่งครั้งสอง เพราะไปทีหนึ่ง หกเจ็ด วันนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ถึง สิบสี่ สิบห้า วัน ก็จะเห็นว่าเนี้ยออกวันที่ ยี่สิบสาม มันก็ก่อน สามสิบ หลายวันอยู่แล้ว อันนี้ออกจากญี่ปุ่นวันที่ สิบห้า มันก็ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ อยู่แล้ว แต่คราวนี้สิครับ ครั้งที่สามที่แอดมิน plan ว่าจะไปญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้ plan ไปกี่วันล่ะ เอาแบบเอาให้เต็มๆตามที่โควต้าที่ญี่ปุ่นเขาอุตส่าห์ให้เราฟรีวีซ่าเลยนะครับ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่มีอยู่นี่คือถือว่าสำคัญมากก็เลยต้องเปิดมาดูนะฮะ เปิดมาดู คราวนี้เพื่อนๆสังเกตอะไรไหม ถามว่าลองนับกันดีๆนะฮะ ไปถึงวันที่ สิบห้า นะครับ นับ สิบห้า เป็นวันที่หนึ่งนะฮะ สิบห้า นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า นี่สิบห้า วันแล้วนะครับ แต่เขาบอก สามสิบ สามสิบ อีกเป็น สิบหก นะครับ นะครับ นับวันที่เหยียบแผ่นดินนะครับ ไปด้วยคือ สิบหก วันนะฮะ มาดูอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เก้าถึงยี่สิบสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็คืออันนี้ฮะ สิบหก วันนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกฟรีวีซ่า fifteen days นั่นก็คืออยู่ที่ญี่ปุ่นได้ สิบหก วัน สิบห้า คืนนะฮะ maximum คือ สิบหก วัน ไม่ใช่ สิบห้า วันนะครับ เป็น สิบหก วัน ซึ่งเราอาจจะนับวันใดวันหนึ่งก็คือวันไปถึงเป็นวันที่ศูนย์ก็ได้ หรือวันที่ออกออกจากญี่ปุ่นเป็นไม่นับก็ได้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้านับวันที่เหยียบแผ่นดินญี่ปุ่นเป็นวันแรกหรือเป็นวันที่หนึ่ง วันที่ออกจากญี่ปุ่นก็ต้องเป็นไม่เกินวันที่สิบหกนะฮะนะครับ โอเค คราวนี้มาดูอันนี้ฮะ มาดูหนังสือเดินทางอันนี้ที่เพิ่งหมดอายุไปในวันนี้นะฮะ อันนี้ฮะ นี่เลย อ่าให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ครับ แอดมินแผ่นไปที่ฮอกไกโดนะฮะ ก็อย่างที่บอกก็คือครั้งที่สามนะฮะ แผ่นแบบว่าให้มันเต็มๆเลย ให้มันคุ้มค่าเลย ไปสัก สิบห้า วัน ไม่ <laughs> คือคือคือให้มีหนึ่งวันที่ไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะฮะ อันนี้ฮะ ก็แอดมินดูนี่ก่อน ไปเหยียบวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ธันวาปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เขาบอกว่าอันที่ก็คืออยู่ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ แปด มกราคม สองพันสิบแปด นะฮะ ก็เหมือนกันฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ สิบหก วันนะฮะ วันที่ แปด เป็นวันที่ สิบหก นะครับ แล้วแอดมินออก ออกจากญี่ปุ่นวันที่ เจ็ด นะฮะ ก็คือก่อนหนึ่งวันไม่อยากไม่อยากแบบใช้แบบเต็มๆนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาถ้ากรณีมีปัญหาเรื่องไฟนะฮะ มันจะกลายเป็นว่าเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการนับนะฮะ อย่างที่บอกวิธีการนับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครั้งที่สี่ พอครั้งนี้เขาไม่ได้ไปติดเหมือนกับครั้งเหมือนกับเล่มนี้นะฮะ เขาไปติดอีกหน้าหนึ่งนะฮะ เหมือนกันฮะ ครั้งที่สี่ไป ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันสิบแปด แล้วก็อยู่ได้ถึง สิบเอ็ด April ก็คือเมษา สองพันสิบแปด สิบหก วันเหมือนกันนะฮะ เป็นอย่างนี้ จะสังเกตเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม ไม่มีรูปภูเขาไฟฟูจินะฮะ ครั้งที่สี่มีรูปภูเขาไฟฟูจินะครับ เอาละฮะ ก็ขอสรุปนะฮะ เอามาฝากกันว่าเพื่อนๆคนไหนที่ถ้าเปิดประเทศแล้วอาจจะต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อนๆอยากไปญี่ปุ่นแล้วก็อยากไปให้มันคุ้มนะฮะ หรือจะไม่คุ้มหรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามอยากไปให้มันคุ้มอย่างเช่น เอ๊ะ สิบห้า วันที่เขาให้ฟรีวีซ่าเนี่ยนับยังไงนะฮะ ก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะ คือนับวันที่หนึ่ง วันที่สแตมป์ตม.ที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วนับไปจนถึงวันที่สิบหกนะฮะ เป็นวันที่สิบหกนั่นคือวันนั้นน่ะต้องออกจากญี่ปุ่นแล้วนะฮะ ก็แนะนำให้ทำแบบแอดมินที่ไปทริปฮอกไกโดนะฮะ ทริปครั้งที่สามนะฮะ ไปแค่สิบห้าวันเหลือหนึ่งวันเผื่อเหลือเผื่อขาดนะฮะ เพราะถ้าสมมติไฟเลื่อนหรืออะไรเรายังมีอีกหนึ่งวันนะครับ แนะนำอย่างนั้นดีกว่านะฮะ ก็ ข้อมูลนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะฮะ เพราะเป็นข้อมูลจากตม.ญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ